วาย จบแค่ม.ปลายเองเหรอ
ไม่รู้จักเจียมตัวไอ้พวกนี้
คือ ผมมีโอกาสได้เรียนแค่นี้ครับ
ไม่เป็นความมั่นใจ
เฮ้ยนี่มันวันอะไรวะ มีแต่พวกชนบทมาสมัครงานวะ
แบบนี้สิดี จะได้ไม่มีคู่แข่ง
สวัสดีครับ พอดีเมื่อกี้ผมรีบไปหน่อยเลยทำปากกาหายใครพอจะยืมปากกาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ทำไมฉันต้องให้แกยืมด้วยอ่ะ เรารู้จักกันเหรอ
สวัสดีครับพี่ เอ่อผมมาสมัครงานเหมือนกันนะพี่เอ่อพี่พอจะยืมปากกาให้ผมกรอกใบสมัครหน่อยได้ไหมครับ
นี่มึงมาจากชนบทสินะ ดูจากการแต่งตัวของมึงเนี่ยกลับไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายดีกว่า ทำงานในห้องแอร์แบบเนี้ยไม่เหมาะกับมึงหรอก
ผมก็แค่อยากจะลองดูบ้างอะพี่ พี่พอจะยืมปากกาพี่ให้ผมหน่อยได้ไหม
พี่ครับ ไม่ต้องเก็บหรอกครับ ใช้ของผมครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีครับ เราต่างก็ออกมาทำงานหาเลี้ยงปากท้องเหมือนกัน ช่วยเหลือกันไว้ดีแล้วครับ
แล้วนี่ พี่ไม่คิดว่าผมจะเป็นคู่แข่งพี่เลยครับ ถ้าผมสมัครผ่านพี่ก็หมดสิทธิ์เลยนะครับ
ถ้าเกิดว่าผมไม่ผ่านการคัดเลือก แต่พี่ผ่าน ผมว่า ก็ไม่เกี่ยวกับพี่นะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าความสามารถผมยังไม่พอครับ
ดีครับ เรามาสู้ไปด้วยกัน
ตลกเขาจะให้เข้าห้องสมัครหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ใช่ ทุกคนเหมือนกับได้รับตำแหน่งผู้จัดการกันเลยอะ ตลกว่ะ
งั้นผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ครับ
ทุกคนครับบอสมาแล้วเดี๋ยวเชิญทุกคนเข้าห้องสัมภาษณ์ได้เลยนะครับ เอ่อ พี่ยืนนิ่งทำไมครับไม่เข้าสัมภาษณ์เหรอครับ
พอดีมีคนมาสัมภาษณ์งานอีกคนนึงครับเขาไปเข้าห้องน้ำยังไม่มาเลยรอก่อนได้ไหมครับ
จะไปรอมันทำไมไอ้คนชนบทแบบนั้นอะ เสียเวลาสัมภาษณ์งานหมดไป
ใช่ ไปสัมภาษณ์แล้วไม่ใช่ว่ามันจะผ่าน การศึกษาต่ำขนาดนั้น ไปกันดีกว่าพี่
มาแล้วครับ พอดีผมปวดท้องครับ ก็เลยเข้าห้องน้ำนานหน่อย
ใช่ครับ
วันนี้ท่านประธานจะมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง ทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ
แสดงว่าท่านประธานต้องรู้แน่ๆเลยคนเก่งอย่างผมมาสมัครเลยลงมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง
ขอโทษนะคะท่านประธานเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชายครับ
งั้นสวยและเก่งแบบฉันนี่แหละ ตัวจริงของวันนี้
ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมครับ
งั้นผมขออนุญาต แนะนำให้ทุกคนรู้จัก คุณผิงครับ ประธานบริษัท Perfect Two ของเรา
ฮะ ท่านประธาน
ท่านประธาน
การสัมภาษณ์งานในวันนี้ได้จบลงแล้ว ขอบคุณทุกคนมากที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์งานในบริษัทของผม
เออแล้ว ใครได้รับการคัดเลือกอะคะ ฉันว่า ต้องสวยแล้วก็เก่งอย่างฉันใช่ไหมคะ ถึงได้รับตำแหน่ง
คนที่ผ่านการคัดเลือกในวันนี้ คือเขาครับ
ผมเหรอครับ
ท่านประธานครับผมสิต้องเป็นผม ผมจบจากมหาลัยชั้นนำเลยนะ ดูมีการศึกษากว่ามันเยอะ มันดูไม่มีความสามารถมากกว่าผมเลย
ใช่ค่ะ ฉันว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ไอ้ชนบทคนนี้เนี่ยนะคะ จะเหมาะสมไปมากกว่าฉันอะ
มีการศึกษาแต่ไร้ศีลธรรม มันก็เหมือนมีกระดาษเปล่าใบหนึ่งเอาไว้หลอกคนอื่นไปวันๆถึงเขาจะเรียนจบไม่สูง แต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่มีความสามารถ แตกต่างจากพวกคุณ เรียนจบสูง เรียนจบจากมหาลัยดัง แต่จิตใจคับแคบ ไม่มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ แล้วคนแบบนี้อ่ะ ที่ผมจะเอามาร่วมงานด้วย แล้วถ้าผมเอาพวกคุณมาร่วมงานด้วย ผลงานมันจะเป็นยังไง ผมไม่กล้าคิดเลยนะครับ ดังนั้นไม่ว่ายุคสมัยไหนก็ตาม การคัดคน ไม่ควรคัดแค่การศึกษาอย่างเดียว ยินดีด้วยนะครับที่ได้ร่วมงานกัน
ขอบคุณมากครับ